สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะคำเตือนนะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมนะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ได้แค่06นะทุกคน 2 4 1 5 9 ฟัน2 21 25 28 40 43 47นะ21 25 28 40 43 47 43 40 43 47 51อีกไหม ว่าไงป่ายักยัก บอกแล้ว บอกแล้วบอกฟังเด้อ เอา รักกันก็ต้องทำให้ตัวหนอ <laughs>
ไม่ขี้มูกเลย
อะไรนะ พี่จะพูดทำไมไม่ต้องพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฝนตกจริงเหรอ
จริงสิบอกแล้วมันแดงแดงมาเนี่ย
เอายังไม่ทันเสร็จงานเลย
ไม่รู้เองแล้วมันแดงมาเนี่ย
เอา
แดงโคตรแดงเลย
ฝนตกทุกคนต้องรีบกลับบ้านแล้ว อ้าย จะเสร็จแล้ว ฝนตกรีบกลับบ้าน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีกลับบ้านแล้ว ว้ายฝนตกอ่ะ โอเค โอเค โชคดี โชคดีค่ะ